นั่นน่ะโอ้โห เก็บกูหมดอ่ะ ยา
ลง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 โดดแล้วโยนแล้วนะ ลงก่อนลงก่อน โอ้
โอ้ยหลังหลัง
น็อกสองสาม
ผมลงมานอนนอนลงกับมันนะ เฮ้ยโหหมกเลยอะ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติม Cp ราคาถูกมาที่ Termcodgame Termcodgame เป็นบริการรับเติมเกมราคาถูกโดยจะมีบริการเติม Cp ให้เลือกสองแบบนะครับแบบแรก ยู ไอ ดี ไม่ต้องให้รหัสราคาตามนี้เลยครับถูกกว่าเติมเองหลายบาทแบบที่สองแบบใช้ ไอ ดี Password แบบนี้จะถูกกว่าก่อนหน้าใครสะดวกแบบไหนจัด Cp ได้ที่เพจ Termcodgame บริการมามากกว่าสามปีเติมเร็วสะดวกปลอดภัยใส่ใจลูกค้าทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็นอกจาก Warzone มีเกม Free Fire อาร์ โอ วี Valorant Overwatch แล้วก็อีกเยอะแยะเลยนะครับเติมประหยัดเติมถูกเติมเร็วนึกถึง Termcodgame ครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กับหมวด เอ อาร์ นะครับวันนี้ผมมากับปืน Lachman ห้าห้าหก นะครับปืนนี้เนี่ยเป็นปืนที่ผมรู้สึกว่าจากที่เล่นมาครับ เอ อาร์ ทุกบอกปืนนี้เนี่ยเป็นปืนที่ยิงได้นิ่งที่สุดละนะครับผมสามารถใส่คูณสามเล่นได้ในภาคนี้นะครับถ้าใครได้ดูคลิปก่อนๆมาเวลาผมแต่งปืนยิงไกลเนี่ยภาคนี้เนี่ยปืนมันสายมากครับเลยต้องใส่ red dot เล่นเป้ามันจะไม่สายเยอะแต่ถ้าอันนี้ถึงใส่คูณสามเป้าก็ยังนิ่งนะครับแต่ว่า เอ อาร์ ภาคนี้ปืนไหนที่นิ่งมากๆก็มากับ damage ที่น้อยนะครับปืนนี้นะครับถ้าวัดจาก damage จากความรู้สึกล้วนๆเลยนะจากการเล่นผมคิดว่าใกล้เคียงกับ เอ็ม สิบสาม นะแต่ผมมองว่านิ่งกว่านะครับเพราะว่า fire rate มันน้อยกว่าแล้วก็ดีดน้อยกว่านะครับโอเคมาเรามาดูของแต่งกันครับบาเรลผมใส่เป็นตัวแรกนะครับตัวนี้บวกระยะได้มากที่สุดนะครับตัวนี้จูนระยะ damage กับ recoil นะครับแล้วก็ muzzle เป็นตัว Harbinger นะครับตัวเก็บเสียงเพิ่มระยะตัวนี้นะครับแล้วก็จูนกระสุนเดินทางเร็วแล้วก็ recoil นะครับ Under Barrel เป็น F-Tac Ripper นะครับจูนเล็งนิ่งแล้วก็ recoil เหมือนกันนะครับกระสุนหกสิบนัดส่วนกล้องเป็นคูณ สามจุดสี่ นะครับส่วนกล้องเนี่ยผมไม่ได้จูนอะไรไปนะครับโอเคของแต่ง Lachman ห้าหกก็ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครเล่นเส้นนี้เรารู้สึกว่ากระสุนไปช้าเนี่ยอถอดตรง muzzle ไปใส่กระสุนเดินทางเร็วแทนได้นะครับก็หลักๆปืนนี้นะเป็น เอ อาร์ ที่นิ่งที่สุดละแต่ว่าถ้าเจอ อาร์ พี เค ในตอนนี้นะครับปืน meta นั้นก็สวนหายเลยนะครับ จริงๆปืนไหนมันก็แพ้นะ อาร์ พี เค มันโหดเกินนะครับแล้วก็ส่วนคลิปหน้าอยากเห็นผมเล่นปืนอะไรแต่งแบบไหนขอเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับกำลังไล่ทำให้อยู่นะแล้วก็อย่าลืมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายๆเย็นๆก็ตามดู live stream ได้บน Twitch ที วี ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ stream ช่วงดึกๆเลย
กันนะกันนะแก้ไป
<laughs> มันเหยียบมันเหยียบ เฮ้ยใครเก็บกระเป๋าไปเยอะจังอะมันเก็บไปหมดแล้วเหรอ
โอเคอะดิ
บ้าดิกูเก็บมาอันเดียว
<laughs> หมดแล้วเหรอวะเฮ้ย มันเก็บเร็วจังตีไม้มาตีไม้มา
นี่กล่องกระสุนปะ
เฮ้ยเอาหอทันเปล่าวะ มันวิ่งหนีแล้วอะ
ไปไหนไปไหนฝั่งนู้นข้างบนอ่ะ
มาร์คผมเลย
ทันทัน
ไปทางออยอะ
เอาให้เอา
ตายก่อนนะเว้ยบีมตายก่อนนะมึงอ่ะ
อีกหนึ่ง
ของกูสามตัวเนี่ยของกู
อืม อืม อ่ะเดี๋ยวผมดูนั่งดูอะ
นั่งดูเลยเดี๋ยวกูจัดให้ นั่นน่ะโอ้โห เก็บกูหมดอ่ะ ยา
มันวิ่งลงไปแล้วพี่ขวาขวาขวาวิ่งขวาไปเลยวิ่งขวาไปเลยยาวยาว
เฮ้ย แม่ใจคืออยากโยนฮอนมากเลยอะ
<laughs>
อันแน่ใครยิงวะ ใครสะกิดกูจากไหนอ่ะ
ใจเย็นไว้น้องนั่นแหละต้องเข้าใจคนขับฮอ อ่ะ เฮ้ยแล้วน้องไปไหนอะฮอ <laughs> เฮ้ยน้องเฮ้ยไปไหนมาน้อง อ๋อรู้ว่าพี่เคต้องดูดของช้าใช่ปะก็เลยแบบ
อ่า
กูยังไม่ได้ดูดหาอะไรเลย
นี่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 ตรงนี้ครับ
ตรงร้านค้าไป
เล็งอะไรไว้รุ่นเล็งอะไรวะ
อ๋อน้อยเล่นงานเล่นงาน เฮ้ยไอ้นี่เป็นไงทำไมมันยิงกันวะ
เฮ้ยรถมารถมาตีใหม่
มันขับรถแว้นมา
ยี่สิบคนคันนี้ โหโหโคตรโคตรมงอ่ะ โคตรมง
ถ้ามุมมันยิงไม่ได้ว่ะ มันหันลงไม่ได้อ่ะ
โคตร
เนี่ยไอ้มาร์คแต่แล้ว
มง <laughs> ไอ้นี่มงจัด
เจ็บเลยเจ็บเจ็บ
เฮ้ยรถแดงเท่เว้ย
ไม่เท่เลย
เฮ้ยขอตังค์ซื้อปืนหน่อยดิไม่มีตังค์มั่งอ่ะไปไปก็ได้ เจ็ดวะ
ตั้งมาร์คไปได้ครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย จิตใจมันรุ่มร้อน โยนไม้ลงไปข้างล่างเลยได้ปะ
ตรงนี้สองเกียร์ สองที่
เฮ้ยขับผ่านผมโยนไม้ลงไปได้ปะ เท่เลยนะเฮ้ยออกซ้ายออกซ้าย
โดดข้างหน้า ลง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 โดดแล้วโยนแล้วนะ ลงก่อนลงก่อน โอ้
เอ้ยหลังหลัง
น็อกสองสาม
ผมลงมานอนนอนลงกับมัน
เฮ้ย
ทำไมกูไม่ได้ฆ่าวะ
พี่หลบเลยหลบหน่อยตรงนู้นยิงหลบไปก่อนหลบไปก่อนเอา โอ้ no ตายหมดเฮ้ย
โอ้โหเฮ้ย no
นานเลย
วิ่งลงวิ่งลงวิ่งลงไปเลยวิ่งลงไปเลย
position เฮีย
รอดพี่
ไม่โดนไม่โดน
เอ้า
เฮ้ย
ทะลุบ้านแต่ไม่โดนคนที่อยู่ข้างนอกคืออะไร คือทะลุบ้าน
แต่ไหนแต่ไหน
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเกม
มาคิดอะไรแบบ
มันมาแน่พี่มันมาแน่เพราะว่าเราล้มเยอะ มันหิวอะ
พี่มองนานเลยเด็กแก
มองนานมองนาน
โหมีหลายตึกมากเฮีย
น้องหนึ่งน้องหนึ่งเฮ้ยโอ้โหกูจะไอสไตล์อยู่แล้ว
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
มันน็อกเหมือนกัน
เฮ้ย
ไอ้น้องไอ้น้อง
อุ้ยไอ้เฮียมีหลังยิงด้วยอุ้ย
แอร์ไซด์ละ
มีหลัง
ไงไงที่ทำผมหมดเล่นนะได้ว่ะได้ตรงตัว
เดี๋ยวมันสองตีนะเว้ย
ตีข้างหลังนะเหมียวระวังข้างหลังข้างหลัง
หลังไหนอะ
ข้างหลังเราเลยอ่ะ
โอ้โหเชี่ยทนาย
เห็นแล้ว
ขอ mark หน่อยขอ mark หน่อยขอ mark หน่อย
แบ็คซ้ายแบ็คซ้ายข้างบนหลังคา
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย ขี่ได้ไงวะไปแล้วไอ้เวน
มันโดดไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ดิ เอาเนาะ <laughs> สมน้ำหน้า
เอาข้างบนเหรอ
ใช่ มันโดดมาหาผมเว้ย ผมสโมองแล้วก็วิ่งลง
ไปเอารถก่อน ไม่มีรถเล่นเราทำเพื่อเพื่อน เพื่อที่เพื่อนจะได้เคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว มีซักว่าตีหนึ่งอ่ะ ที่เหลือมันวนตึกอ่ะจะจะตีบนตึกปะล่ะ
มี
เออจะไหนอะ
ซื้อปืน
ไม่มีปืนเหรอ
ซื้อ เอส เอ็ม จี อ้าวช็อปอยู่ไหนวะ โอ้ย้ายทำไมเนี่ยแค่เนี้ย
ให้มันแบบโล่งไงมันจะได้ตายง่าย
ไหนดักง่ายกว่าเดิม
<laughs> ย้ายทำไมเนี่ย ตุบ
ว่าอ้อมขึ้นดีกว่าพี่เนาะ
เดี๋ยวเปิดนะ
ได้
เดี๋ยวเปิดเคาน์เตอร์ให้มันให้มันไม่ได้ยินเสียง
ตอนนี้พี่พี่ดิ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
มันอยู่ข้างบนตรงนี้มาเห็นแล้วตอนนี้
ใต้ใต้ใต้
ๆเนาะ โดนหนึ่งชิบหาย
โอ้โหทนายสามตัวสามตัว ไม่ได้เล่นอีกแล้ว
โดนดอทโดนดอทหมดเลย
no
ระเบิดไม่ทำงาน
dude
โดนสตันตัวข้างหลังโดนสตันตัวข้างหลังโดนสตัน
น้องน้องน้อง
no
แค่นี้ชุบ
no
โอ้ดีนะผมดอทเมื่อกี้มันนั้นระเบิดตุ้มละโดดไปอะ
ใส่ โดนใส่ในนัดเดียวอดเล่นเลย
โอ้ เจลเว
โอ้ยสวย
ใครทำรถพังวะ
เปิดคือมีมีมีตรงนี้ตัวเดียว
เกิดหมดเลยเกิดลอย
เพื่อนมันเฮ้ยรอรอว่าเหมียวเหมียวรอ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 ก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงคนนึงคนคนนี้ให้เพื่อนมันลงมาก่อน อย่าอย่าเพิ่งยิงนะหนึ่งตัวเนี้ย
เพื่อมันล่อนลงข้างหลังเราอะ เพื่อมันลง
ยิงได้เลย แตกตัวนึง
เฮียไม่ตาย
เฮ้ยพี่แกอย่ายิงมัน
เฮ้ยเอาหลุด ไอ้เหี้ยเอ้ยเดฟเออร์เลอร์กำลังยิงเลย
<laughs> ได้เวลาของผม
โอ้ ไอ้ ชาติชั่ว
จังหวะโคตรดีอะ จังหวะโคตรดีอะ <laughs>
คือโดดลงมานี่มันตายเห็นเห็นนะ
เห็นเห็นเลยนะ มูฟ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 มาเลยครับตอนนี้
ชุบเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาชุบพี่เคพี่
<laughs> ปืนนี้จัดอยู่ในหมวดเดียวกับ เอ็ม สิบสาม
ยังไงผมก็ไม่รอดอยู่แล้วขึ้นไปเลยแลน
หนึ่งยิงไม่ตาย
ตึกนี้ยิงฟรีเลยถ้าเหมียวขึ้นมาข้างบนได้นะมาร์คดีให้อยู่ ยิงฟรีเลย
เหมียวอย่าไปอย่าไปยิงมัน
นี่ข้างบนเห็นไหม
มันสูงเกินเลยดิ
โดดลงมาแล้วโดดมาแล้วโดดมาแล้ว
โดนหามาร์กเหรอ
ใช่อยู่ข้างล่างครับ ตัวมาหมดแล้ว
โอ้โหดีนะกูรีเฟกทัน
มันขึ้นสลิงไปหมดเลยเหรอ
ตัวนึงอยู่ไหนอะ
อ่าผม ผมได้สอง
ไม่ไม่ขึ้นสลิงอ๋อโอเคขึ้นสลิงไปผ่านเดี๋ยวไป
เฮ้ยเนมาเนมา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มาไงอะ
มาร์กี้แฮ
เฮ้ยมันบอกมา
เนมาเหรอ
กเฉยเลย
แฮกเว้ยเดี๋ยวพี่ดูดูท่าฟินิชนะ
มาร์กี้แฮกเฉยเลย
เฮ้ยวืบโหอันเดอร์เทเกอร์เนี่ย
อ๋อ อันเดอร์เทเกอร์
มันมีอีกท่าหนึ่งคือแบบ
เยี่ยทอมสโตน
จับทุ่มอ่ะ
เยี่ยโคตรเท่อะ เออถ้าไม่เอาเอาเอาเวเตอร์นักมวยปั้มมาได้นะ
มีมีท่าทุ่มอยู่ท่านักมวยปั้มอีกท่าหนึง
เอาจอนเอาจอนซีน่ามานะ โคตรปั่นอ่ะตอนเนี้ย
ที่มันอยู่ มันเมื่อกี้อยู่ตึกเนี้ยแต่ไม่รู้อยู่ไหน
เอาผมเกาะไปหามันดีกว่าปะ โอ้ยอิจฉาคนมี perk เว้ย
<laughs> เขาต้อง set default อ่ะ
เราสองคนไม่มี เพราะของผมมันหายเว้ย
นี่เหรอโอ้โหสวย
ตอนแรกมันกลายมันเป็นไอ้นี่แหละแล้วมันก็หายไปเลย
เป็น
คนไทยนี่หว่าเฮ้ย
โอ้ยสาม
จีน มาแตะมาเลยพี่
ผมถ่ายนะผมถ่ายนะ
มาแตะมาเลย
ซ้ายก่อน น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
โอ้พี่ไม่
มาพี่ตั้ง
ขวายสองตัว คือผมโดดไปกับรถเอ้ยผมโดดลงนะเว้ยแต่รถมันเกี่ยวผมลงไปแบบต่อหน้าอีกสองตัว
โอ้โหได้ดิดูดิปืนแม่งแพ้แบบแพ้เพราะปืนอ่ะ
มันเก่งไหมฮอกหรือ
เหลือสองคน
โอเคไป
มันแพ้เพราะปืนอะ
พี่แฮกที่อะไรกูตบนาย
เมอร์กี้ เมอร์กี้
เมื่อกี้เขียนก็
<laughs> ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมแพ้เพราะปืนยิงแบบผมผมเน้นหัวด้วยนะเว้ยผมรู้ว่าแบบเขายืนอยู่ตรงเนี้ย
เน้นเลยอ่ะ
อ้าเป้าออกไปยิงอ่ะเออหัวทุกเม็ดอ่ะ
พอแตกสองน็อกสิบมาห้าตายหมด
เคลียร์ไหมมาร์ค โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งชนกล้องโอ้โหก้าวราวจัด
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ
ไหนอยู่ไหนอะ
น็อกสองน็อกสอง
น็อกสามตรงผมอะ ตรงผมตายสาม โอ้คนนี้ลงมาเก็บของเลยอะ
มาร์คมาร์คอันนี้ไม่ได้ว่ะ
เมอร์กี้ hack เมอร์กี้ hack
ผมกำลังไป
ยังไม่เลิกพิมพ์อีกไอ้เหี้ยขยันพิมพ์ซะด้วย
ตกต่อครับ มาร์กี้แล้วเนี่ยมาร์กี้แล้ว ถูกแล้ว
อืม
เย้ได้หนึ่ง
หลังคาชุบตัวนึง
คว้างคว้างคว้างระเบิดไปแล้ว
พี่บีมลาดผม
ขอหนึ่งขอหนึ่งยิงเยอะยิงเยอะยิงหกสิบนัด
ไอ้ไอ้ตัวนั้นวิ่งมาอาคิมโบโดนผมปามีดใส่ตายเลย
มีชุบเต็งนะตรงนี้มาที่ไม้บนพื้น
เฮ้ยสิบล้อตาร์สิบล้อตาร์
อันนี้ไม่มีปืน มันเพิ่งลงมา
โอ้ไม่เฮ้ยไม่มีกระสุน เอ อาร์ เลยอ่ะ ขอ เอ อาร์ หน่อยดิ
แป๊บนึงนะยิงก่อน ทำอะไรวะ
อ้าวแม่งถอยกลับ
ก็แตกก็แตก
อ๋อมันเล่นไม่เป็น
อ๋อมันเล่นไม่เป็น
I need เอ อาร์ I need เอ อาร์ a lot of เอ อาร์
เขาว่าเขาไม่ได้เล่นไม่เป็นหรอก
นี่นี่นี่ครับบางทีฮะมีนะครับ
เขาขับรถไม่เป็นเลย
อ๋อเขาเล่นไม่เป็น
ไอ้ไหนอ่ะเอ้ย เออาร์ผม
เข้าใจร้ายเลย นี่ผมว่าทิ้งตามสูตรถูกท้ายเนี่ยให้
อย่าไปทิ้งตรงนั้นอย่าทิ้งตรงนั้นมันมีโจร <laughs> เก็บ
ให้คนดูมาเก้าคนอ่ะ
<laughs> หูก้าวเลยเหรอ
เออเก้าคน เห็นไหมอยากให้บีบแพ้คนอยู่ข้างหน้ามีมีคนอยู่แล้วหรือเปล่าใช่
อ้าวเหรอ
Gas is closing. Get to the new safe zone.
ในบ้านนี้แน่นอนเลยมั้งว่า
เฮ้ยโหหมกเลยอะแบบไม่ไม่ขึ้นเลย
อ่ะ อ๋อไม่เมื่อกี้แบบเฮ้ยเหมือนอะไรขยับแล้วผมวิ่งไปดู
สุดสุดสุด ตรงนี้สองตัวตรงนี้สองตัว
<laughs> เฮ้ยผมปิดคลิปขอขอสักยี่สิบกำลังสวยปิดคลิปไปเลย
เขาขายทีอัน
สิบแปดก็ได้อะสิบสิบเจ็ดสิบแปดก็ได้นะปิดคลิปนะ
ยี่สิบเลยเหรอ อ้าว
เอา
ทำไมผมผมได้วะ อ่ะผมได้ยี่สิบแล้วปล่อยเลย
ไปเลยไปเลย เนี่ยแบ่งกับมาร์คมาร์คสามเออได้
เอ้ยซ้ายพี่ตรงนี้นี่นี่ยิงดิมันนอนอยู่เนี่ย
ไหน
เนี่ยนะนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหน
อุ้ย ปล่อยยิง
ทำไมเขาต้อง toxic ใส่ผมได้ปะ มันเป็นที่อะไรกูบ้างเนี่ย
มึงโปรทำเชี่ยเลย ไอ้เหี้ยคนไทยด้วยว่ะ เอ้าผมก็ฝรั่งอะนะ
พี่บีม
เฮ้ยไอ้น้อง
ผมหมุนอยู่หมุนอยู่
มาเช่มีบ้านหลังนี้พี่เต้
โอ้ไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้วะ
พี่เต้ มาพาไปยิงเก็บ
โอ้ shit
ปืนแฝด เอ็ม หนึ่งสาม
ในเฮียแล้วมึงทำไมมึงฉีกมาเล่นคนเดียวตรงนี้ไว้
โหมันยิงโคตรเยอะอ่ะ
เข้ามาเข้ามา โอ้พี่มันคมยังวะ
โปรเหมียว ออกเลยโปร
จะขึ้นไปเล่นบนตึกให้แป๊บนึงนะเอาเวลาสิบวิ โอ้โหขึ้นลิฟต์ โอ้สาววิ่งตั้งนาน
Gas is inbound. Marking new safe zone.
มันฉีกกันแบบกระจุยกระจายเลยนะ
สี่ว่ะสองสี่ว่ะ เอาต้องเอาทั้งหมดน็อกก่อนว่ะ ไป
จบแล้วละจบแล้วแล้ว
กิโลเลย เฮ้ยขวายิงโอ้โหแอร์ไต อ๋อ เลขแล้ว อ้า ไม่น่าขึ้นไปเลยว่ะ
ฉันไม่น่ารอด
อื้อ เอือ
Five were still standing. Next time, we take the win.
ทีนี้ เย
easy game
้
เย้โคตรตึงเย้โคตรเท่อะ
กูยังไม่เห็นมึงบวกกับใครเลย
เทพ
ยังเหม็นชื่อมันขึ้น kill feed เลย
เนี่ย
โอเคเออโคตรเท่โอ้โหโคตรเท่เลยครับพี่ โหพี่เท่มากเลยครับพี่ที่แชมป์ด้วยโหเท่มากเลยครับ โอ้ยใส่สไนโอ้ย
มันคิวเท่าไหร่วะอยากเห็นวะ
รวมรวมรวมได้หกสิบคิว เท่จัด
กูไม่อยู่เฉยๆหรอกไอ้สัตว์กูเรียกเออร์เลอร์บอกมัน
นี่ นี่เนเวอร์เลอร์